สวัสดีครับพี่เบสสวัสดีครับ
พี่ไม่เอา airdrop ได้ไหมเอาอย่างอื่นได้ไหม
เอาแล้ว บังภูเขา
ควบสองควบสองเลยควบสองเลย
มึงต้องเข้าแก๊งเบบี้บังหน่อยแล้วกูว่า
BCNTR เอาเลยเอาเลย
พี่เบสอยากได้อะไรอ่ะ เอ้าอะไร
ไม่อยากได้อะไร
เอ้าพี่ขับอะไรอ่ะ
พี่ให้พี่
50,000แล้วกันค่าปิดปากด้วยเอา
ไอ้เหี้ย
เอาปูไหม
เอาปูเอาแต่ปูเอา
เอาแค่ปูอย่างเดียวเหรอ
ถูกถูก
พี่แซวเล่น
ไม่เอาจงเอาใจหน่อยเหรอ
เหี้ย
ได้ ได้ได้ได้
คือเนี่ยแล้วถ้าเยอะขนาดเนี้ยแล้วให้ผมอีกผมไม่เอาแล้วนะ ผมไม่เอาจริงๆด้วยคือมันแบบมันเป็นของที่เขาควรจะได้อะไอ้เหี้ย คือแม่งหนักใจอ่ะคือกูไม่อยากได้อ่ะมันเยอะไปอ่ะ รอบที่แล้วเขาก็ให้แล้วผมไม่อยากได้แล้วเราเนี่ย
แต่อย่าพูดถึง KFC นะตอนเลสอะ พูดถึงตอนอยู่ที่อื่นเถอะ
แล้วไหนอะไหนแก๊งกูอะ
ไปกันทุกคน
ฝั่งนั้นไม่ใช่ใช่ไหม แล้วทำไมไม่มา ไม่หมายถึงฝั่งโน้นนะใครนะ
คืออย่างน้อยถ้าเรามากันเยอะๆให้มันดูแบบ
อ๋อ
ให้มันดูนี่หน่อยอ่ะมันถึงแบบเข้าใจปะ เขาหนึ่งแบ่งกับเราแบบเออเข้าใจปะแม่งแบบ อย่างน้อยคือมากันหน่อยได้ป่าวะไอ้เหี้ย แบบนี้กูไม่เอาดีกว่า
ศิลา
หน่วยงานไปไหนหมดหน่วยงานไม่เล่นกันเลยเหรอวะหน่วยงานเยอะมากเลยอะเนี่ยฟูดตั้ง11วันนี้ฟูดไม่มามั้งเหรอวะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบสสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
เป็นต่อมาใครอ่ะ
พี่ทันเดอร์
ก็คือเรารวมกันใช่ไหมสู้กับหน่วยงานโอเคหรือเปล่า
ใช่ครับแต่มันไม่มีหน่วยงานเลยดิพี่เบบอันนี้พี่เบบเอาไปเลย
โอเค
ใช่หรอแล้วเราไม่เอาหรอแบ่งกันคนละครึ่งไหมล่ะ
ถูก ไม่ครับไม่ ไม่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  BC มาเยอะ BC ไม่ BC ควรจะได้อยู่แล้วครับอันนี้คือรอบที่แล้วผมก็มากันไม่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 
ไม่เป็นไรก็แบ่งกันก็ได้
no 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 คือเขาเคยให้ผมแล้วทีนึงผมเกรงใจ คือพี่มากันเยอะพี่เอาไปเลยดีกว่า
อ๋อ พี่ไม่เอา airdrop ได้ไหมเอาอย่างอื่นได้ไหม
เอาแล้ว
หมายถึงเอาค่าหมออะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ตาย
ได้ได้ได้ครับได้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 
อ๋อค่าหมอนี่เอง
หาย
ได้ได้ได้พอมีเงินติดตัวอยู่
ตกใจหมดเลยนี่มาจากอะไร
ตกใจอะไรขนาดนั้นนะงง
ไอ้พวกเขาขอแผ่นไอ้ขอแบนเดตหน่อยดิสองอันสามอัน
ได้ได้
มีใจตรงนี้มีใจ
กระเป๋า 223มีใจมีใจ
มีใจชัวร์มีใจมีใจ
บังเขาบังภูเขา
ควบสองควบสองเลยควบสองเลย
มึงต้องเข้าแก๊งเบบี้บังหน่อยแล้วกูว่า
BCNTR เอาเลยเอาเลยควบสอง
สองแก๊งใหญ่มหาอำนาจ
แก๊งใหญ่ปกป้องเราได้พี่เชื่อผมดิ
ถูกสองแก๊งใหญ่มหาอำนาจ
ฮัลโหลเจ้าทองอยู่ไหนอะ อ๋อไม่ ได้มาใช่ไหม
BC NDR
airdrop
ไม่มีใครกล้าตีเราหรอกถ้าเห็นพี่แบบควงสองนะ
ถูก ถ้ามึงคั่วสองว่าไง
อ๋อโอเค
กู
แท็กใครอ่ะ
โอ้
โคตรสวยเลย
ย
ไอ้เปลี่ยนเรื่องแม่งเลยดีกว่าเอา
แท็ก แท็กลูกมึงไง
แท็กใคร อ๋อแท็กลูกเออสวย
แท็กลูกมึงไงเซน
แท็กก
สวยจริง
ู
เปลี่ยนเรื่องแม่งเลยดีกว่า
พูดดีๆก็ได้ไม่ต้องพูดขึ้นกูมึงหรอก
ไม่พูดกับเปียกครับพูดกับเปียก
ก็ผมถามอยู่ว่าแท็กใคร
ก็แต่ตอบเปียกไ
บอกแท็กกู
ก็
ง
ก็อิจฉาแหละคนมีใหม่แล้วอ่ะคนมันหล่อเลือกได้อ่ะ
โอ้ โอ้โอ้แรงไป
ถูกปะล่ะ หยอกหยอก
เป็นที่อะไรอ่ะ
หยอกหยอกหยอกเอามาเชียร์มาปะเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่เล่นเล่นเลย
อาวุธไม่ชอบพก และเป็นเฮียอะไรอยู่ในแก๊งไม่ได้ airdrop บ้าปะเนี่ย
ก็เขาให้
<laughs>
ควาย
พีซีอยู่แล้วมึงจะไปเล่นทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่แล้วเดอร์ไม่พกมาเชไว้ติดตัวเหรอ
เออ ทำทรง
ไม่ชอบพก
เอ้าเผื่อมีอะไรจะได้ออกมาใช้
มันไม่มีอะไร
เออ
ไอ้เปียกมึงมีปูแพ็คปะเนี่ยมีใครมีปูแพ็คปะวะ
ไม่รู้ไม่มีมั้ง
เชี่ยเอ้ยขาดปูแพ็ค3เนี่ยไอ้เชี่ย
ชี่นี่นะเว้ยแอร์ดรอปก็ไม่เอา
พวกเรา ถ้าเดินเป็นไงเลือดสะบัดเก็ตไหม
ขอเจ๊บวย1 วันได้ไหม
<laughs> ไม่ดีมั้ง อย่าพูดถึงคนตาย
ฟรีไปปะ
แต่ไม่มีหน่วยงานเลยอะแปลกตีสอง
ท่าอะไรอ่ะ อ๋อเมื่อกี้เห็นท่าแปลกๆ
เดี๋ยวก็มาเชื่อเหอะเดี๋ยวก็มา
ฝั่งนั้นใครอ่ะ
มีใครมีปูแพ็คให้ภูไหม3 อัน
อะไรนะ
ปูแพ็คครับพี่มีปูแพ็คไหมพี่มีปูแพ็ค
ปูเหรอ
ใช่ที่มันเป็นกระป๋องอะ
พี่มีแต่อยู่ตู้
เอาเซเอาเซเอาเซ
ไม่ต้องไปเอาแล้วแหละดูทรง
เดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนก็ได้
โอเค
ขอบคุณครับ
ฝั่งตรงข้ามนั่นไม่ใช่เพื่อนเราเหรอใช่สิ
มีอะไรมาแลก
กล่องเหรอ อย่าเก็บบนกล่องนะ
พี่เบสอยากได้อะไรอ่ะ
<laughs>
เอ้าอะไร
ไม่อยากได้อะไร
เอ้าพี่ขำอะไรอ่ะ
ไม่ให้พี่
เว็บเก็บเลยไหม
ร้ายกาจ
หรือว่าให้โชคเก็บหรือว่าให้คนอื่นเก็บ อย่าเก็บว่ากล่อง
พี่โอเคปะ
พี่เว็บเก็บเลยเดี๋ยว
ดีใจ
แต่
คุ้ม
ชัวร์
พี่อยาก
กันให้
เชื่อดิ
บวกอ่ะ
มันไม่มีคนให้บวกไง
ประสาทแดกไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ต้องไม่กล้าลงรถ
ได้เล่นแล้วแบบน้องๆชอบแบบ โอ้ยไม่ไหวเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เก็บเว็บเก็บ
เก็บก็ไม่ได้เล่นเลยดิ
เอ้าเว็บก็ cancel สิถ้าอยากเล่น
ชอบเปลี่ยนท่าเดินได้
ฉันชอบท่านี้มาก
หมอบอกมาฟรีเลยเดี๋ยวดิ หมอมาฟรีเลย
ไม่ฟรีหมอมาไม่ฟรี ไม่ฟรีไม่ฟรี
เอง
มึงแทงมันทำไมอ่ะ
มันบอกหมอมาฟรีไงกูเลยจัดให้มันหน่อย
โอ้โห ดีนะกูไม่พูด
<laughs> ไอ้เป็นต่อมันน่าแกล้งเนาะ เดี๋ยวผมเก็บตังค์ให้มันสัก5,000ดีกว่าสงสารมันนี่อ่ะ
เรียบร้อยลวงละหนึ่ง
ชอบพี่จริงๆเหรอ
เออเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้5,000เอาเปล่า
50,000แล้วกันค่าปิดปากด้วยเอา
เหี้ยให้ปากเรื่องอะไร
ค่าปิดปาก อือหือ
กูไม่ได้ทำอะไรสักอย่างมึงจะพูดมึงก็พูดไป
อื
กูโดนกูโดนกูโดน
เลย
ม
กูโดนกูโดนภูเขากูโดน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 
เฮ้ยเขาตีวะ เรียบร้อย
ไอ้เพื่อนมึงเหรอเปียก
เอา อะไรอ่ะ
ไวมาก
ไปกันเถอะสาวๆ
อยู่เขาก็บูมเบมซัมเบ้เลย
พาไปหาหมอหน่อยอุ้มไปหาหมอหน่อย
เอาไงแบ่งไหมมันได้5 อันมันได้เยอะนะ
ไม่เอาครับพี่
โอเคงั้นกล่องหน้าพี่ให้กากีนังแล้วกัน
ครับ ฮะ
ไปพี่เล็บ
โอเคไหม
ก็ถ้าเกิดกล่องหน้าสองหน้าพวกพี่เยอะ
ก็คือ
กูจะไปนอนเอ้ากูจะไปจกปูนแล้ว
อีกก็เหมือนเดิมเลย
ไม่มันเท่ากับพวกพี่ก็จะได้อย่างเดียวอะดิ
มึงก็ตี
อ้าวก็ถูก ก็พวกพี่ควรจะได้อยู่แล้วไงถูกปะล่ะ
เอ้า
อันนี้คือพวกพี่ควรจะได้อยู่แล้วไงพวกพี่มากัน
ไม่แต่คือก็คือเรารวมกันไงก็คือแบ่งกัน
15 16 คนถูกไหมมันไม่ต้องสู้กับใครอยู่แล้วดีแล้วครับแบบนี้ดีแล้ว
โอเค
ครับ
เอาปูไหม
เอาปูเอาแต่ปูเอา
เอาแค่ปูอย่างเดียวเหรอ
ถูกถูก
พี่แซวเล่น
ไม่เอาจงเอาใจหน่อยเหรอ
เดี๋ยวไปแล้วนะแต่เอาไปเก็บนะ
เสือมันขึ้น
เฮ้ย
ปลุกเสือ
ไม่ก็เอาไปเก็บไว้ไง
ปลุกเสือ
ไว้เดี๋ยวเอาไปแจกน้อง
ไม่แล้วทุกคนไม่เก็บหรอมันก็ ต้องเก็บ
เป็นต่อ กูไม่เคยเห็นใครโง่เท่าไอ้ภูแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ย เป็นกูแบบว่านี่แล้วภูจริง
อะไร
อย่าปล่อยให้หลุดมือเว้ยโอกาสอะถูกเวลา
โอ้ยมึงอย่าประสาทให้มันมากนักเหี้ย เสียงขำแม่งโรคจิตใช่ไหมเหี้ย เหี้ยเสียงขำมึงโรคจิตมากเสียง
ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอรู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆ